JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดนะคะ แต่เน้นตามสภาพท่านต้องไปรีโนเวทกันเองนะคะ อาจจะมีรีโนเวทปรับปรุงกันหน่อยค่ะ แต่บ้านหลังนี้นะคะ ถึงจะอายุค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ไม่มีผู้เสียชีวิตในบ้านแน่นอนนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ ปรับลดราคานะคะ เหลือเพียง สามแสนห้าหมื่น บาท สร้างไม่ได้แล้วนะคะ ราคานี้นะคะ บ้านสองชั้นค่ะ ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้นะคะ ขนาดตัวบ้าน หกคูณสิบห้า เมตรค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด สี่สิบสี่ ตารางวา สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยนะคะ ราคาตามสภาพค่ะ อยู่ในหมู่บ้านบึงโนนอก ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครค่ะ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนสสี่จด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามหรือว่านัดชมค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ส่วนเบอร์โทรผู้ขายเราก็ใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในวันนี้ขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ